สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ อ่า เราจะมา ดู ดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยา และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหานะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์นะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้าไม่ว่างเลยเพิ่งจะมา มาว่างเนี่ยค่ะ เลยมาอัดคลิป อัดคลิปราศีสิงห์สักหน่อยเนาะ เรามาดูนะคะ ความรักการงานการเงินของคุณ ลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้จะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้อาจจะมีเวลาอัดแค่คลิปเดียวนะ ก็เอาราศีสิงห์ไปก่อนเนาะ ดูสิ เป็นอย่างไรบ้างสิงห์ คุณแม่หมอก็สิงห์นะคะ เดือนก็สิงห์ วันก็สิงห์ ปีก็สิงห์ สิงห์หมด หุย เก้าดาบ เออ ไม่เป็นไรแม่หมอย้ายไปอยู่ราศีกุมแล้วค่ะ <laughs> สักพัก เพราะว่ากลุ่มโคตรรวยเลย อ่า แปดไม้เท้านะคะ ยิงยาวเลย สี่ สี่ดาบ อืม สองเหรียญ หู หนึ่งเหรียญ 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 โอเค ได้หนึ่งเหรียญก็พอใจละ ชีวิตหวังก็จะมีหนึ่งเหรียญกับเขาบ้างนี่แหละนะ King of Wands นะคะ ห้าไม้ โอ้ย เฮ้อ สิบดาบ เดี๋ยวนะ คุณราศีสิงห์ไปฟาดฟันกับใครมาคะ เออ หลายๆคนอาจจะไป ไปฟาดฟันกับ เพื่อนร่วมงานหรือเปล่า ไปฟาดฟันกับคนอื่นๆมาหรือเปล่าคะ ไปต่อสู้กับใครมาเนี่ยเยอะแยะไปหมด ต่อสู้จนรู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะ เอ่อ บาดเจ็บได้นะ ตัวเองอาจจะระวังนะคะว่าความ ความทิฐิของคุณน่ะ ความไม่ยอมของคุณน่ะ มันอาจจะก่อเกิดศัตรู ศัตรูที่จะมุ่งโจม โจมตีทำร้ายร่างกายคุณได้นะ คุณต้องระมัดระวัง เอ่อ บางครั้งความตรงเกินไป ความอารมณ์ร้อนเกินไปของคุณ คุณอาจจะต้อง อ่า ดับดับตรงนี้นองลงหน่อยนึง อ่า แล้วก็ลดความคิดมากของคุณลงนะคะ ระวังจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะ โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล อะไรที่มันยังมาไม่ถึงเนี่ย อย่าเพิ่งไปกังวลมันนะคะ รอให้มันมาถึงโจ๊ะเกิดแล้วก็ค่อยช่างมันค่ะ แก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ได้ก็วางไปข้างหน้าแหละเนาะ คิดแบบนี้เอานะคะ เราจะได้สบายใจ จะได้กลางคืนไม่ต้องตื่นขึ้นมานั่งกุมขมับนั่งเครียดนะ เดี๋ยวสุขภาพเนี่ยจะไม่ดีเอาเนี่ยระวัง ภูมิแพ้กระดูกกระเดี่ยวอะไรให้ดีๆด้วยนะคุณนะ เออ การเงินจากที่มันเคยติดติดขัดขัดใช่ไหม ติดติดขัดขัดไม่พอทำงานในองค์กรยังมีแต่ปัญหา มีแต่คน โอ้ยอีนุงตรงนางกันเต็มไปหมดเลยอ่ะจนคุณรู้สึกปวดหัวมากเลยวันๆเจอแต่คนทะเลาะกันนะเจอแต่คนไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า เราคงไม่สามารถไปเข้าใจทุกๆคนได้และให้ทุกๆคนมาเข้าอกเข้าใจเราได้นะคะใจเขาใจเราเราต้อง เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ อืมแต่ละคนก็มีอารมณ์ที่แตกต่างกันไปเนาะการเงินใครที่เคยติดขัด ใครที่เคยแบบว่าหมุนหน้าไม่ถึงหลังเนี่ยเขาบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณอาจจะได้โชคเงินทองมาแบบไม่คาดคิดแน่ คำว่าไม่คาดคิดนี่ไม่ต้องถามแม่หมอนะว่ามันจะได้มาอย่างไรเพราะไพ่ก็บอกอยู่แล้วว่าไม่คาดคิดไม่คาดคิดก็คือมันจะมาทางไหนก็ได้ที่เราไม่สามารถจะไปคาดคิดได้เลยแต่คุณจะได้แน่นอนอาจจะมาจากลอตเตอรี่เอออาจจะมาจากผู้ใหญ่อาจจะมาจากเจ้าหนี้เอออาจจะมาจากลูกหนี้อาจจะมาจากใครก็ไม่รู้แหละที่เขาให้มาให้คุณมาน่ะอยู่ดีๆก็จะได้เงินก้อนมาได้เงินมาแบบง่ายๆง่ายๆทำให้คุณสามารถที่จะหมุนธุรกิจไปได้ เอ่อกิจการการค้าที่มันดูจะซบเซาอ่ะอยู่ดีๆก็อาจจะมีลูกค้าหลบๆเข้ามาการทำธุรกิจออนไลน์จากที่รู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดมันยังชะงักมันยังรู้สึกว่าเงินยังไม่ค่อยเข้า อ่ะ อยู่ดีๆเดือนพฤศจิกายนปุบปับลูกค้าอาจจะเล่เข้ามาชื่อเสียงอาจจะแบบกระจรกระจายไปได้ทั่วเงินก็หลั่งไหลเข้ามาใครเป็นยูทูบเบอร์ใครเป็นนัก ติ๊กต็อกเกอร์ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เออก็ คุณก็อาจจะอยู่ดีมีลูกค้าติดตามเยอะแยะขายของในโลกออนไลน์ขายไปขายมาแบบโอ้โหเงินทองเข้ามาหลบๆๆแบบไม่คาดคิดอย่างเงี้ยเนี่ยคือโชคลาภแบบไม่คาดคิดนะคะบางคนบอกว่าถ้าทำ ทำงานร่วมกับคนอื่นหรือว่าเป็นผู้บริหารหรือว่าเป็น เสาหลักของครอบครัวแล้วคือแบบโอ้โหคนที่บ้านก็ทะเลาะกันอีนงตรงนั้นคนในองค์กรก็ทะเลาะกันอีนงตรงนั้นเขาบอกว่าคุณก็นอนพักนิ่งๆเถอะค่ะอย่าไปคิดอะไรมากเลย ใครทะเลาะกันไกลก็ปล่อยเขาทะเลาะกันไปนะคะคุณก็บริหารงานบริหารความรับผิดชอบของคุณให้ดีที่สุดแค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะเขาบอกอย่างนี้ถ้าเกิดคุณไปอีนงตุงนางอ่ะเดี๋ยวมาคุณจะโดน ผลพลอยได้กลับเข้ามาด้วยนะคะคือโดนลูกหลงอะค่ะไม่ใช่ผลพลอยได้โดนลูกหลงกลับมาเอาอยู่นิ่งๆดีกว่าค่ะปล่อยเขาตีกันไป เหมือนพระพุทธองค์นะคะเอ่อ ลูกศิษย์ลูกหาทะเลาะกันทะเลาะกันพอ พระพุทธองค์จะไปห้ามลูกศิษย์บอกว่าไม่ใช่เรื่องของพระองค์อย่ามายุ่ง พระองค์ก็ยังไงอะพระองค์ก็ไม่ยุ่งอะพระองค์ก็ออกไปไงออกไปจากหมู่บ้านไปอยู่ที่อื่นพอพระองค์ออกไปนั่นแหละชาวบ้านเลิกบิณฑบาตเลยพระพุทธองค์ไม่อยู่แล้วดิแค่เป็นยังไงล่ะอืมศิษยานุศิษย์เดือดร้อนไงไม่มีชาวบ้านมาบิณฑบาตสุดท้ายก็ต้องไปตามพระพุทธองค์กลับมาแล้วก็ยอมปลองดองกันนะคะแค่นั้นแหละวิธีแก้ปัญหาไม่ต้องไปยุ่งค่ะปล่อยเขาตีกันไป โอเคนะ แล้วตัวคุณนะคะก็อย่าไป อย่าไป อย่าไปทะเลาะกับเขานะคะ บางทีอารมณ์อารมณ์เศรษฐกิจภัยธรรมชาติการเงินที่มันติดขัดอะไรมันเยอะแยะไปหมดมันอาจจะทำให้จิตใจมันวุ่นวายสับสนใช่ไหมแต่ไม่ต้องห่วงนะเขาบอกว่า <laughs> อย่าไปตีกับใครนะคะอย่าไปทะเลาะกับใครเดี๋ยวจะเจ็บตัวเอานะคะ บางคนจะไปทวงหนี้อะค่ะทวงไม่ได้อาจจะโดนเขาทำร้ายกลับมาอีกนะ ดังนั้นเอาทวงแต่พองามแล้วกันประมาณว่า เออคืนฉันสักห้าร้อยสักพันหนึ่งก็ยังดีไหมทยอยผ่อนคืนก็ได้นะถ้ายังไม่มีคืนเยอะอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ยังได้กลับเข้ามานะความเป็นลูกหนี้ก็ยังไม่ดีไปไหนอะไรแบบนี้ค่ะคืออารมณ์อร่วยกับเขาบ้าง นะมันก็จะได้จะได้ดีขึ้นสามดาบหูทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ King of Cups สิงห์สิงเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ลัคนาราศีสิงห์เดือนพฤศจิกายนคุณจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรอคะ บางคนอาจจะย้ายงานบางคนจะย้ายงานบางคนโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยเนี่ยอย่างน้อยก็มี The Sun มา โอ้โห <coughs> The Sun The Hangman อ่าห้าถ้วยขออภัยคือพูดมาตั้งแต่เช้าเสียงก็เลยแหบแห้งหน่อยนะ ก็บอกว่า ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ย ผิดหวังในความรักหลายๆคนที่ชอกช้ำในความรักหลายๆคนที่ออกจากเรื่องราวของความรักหลายๆคนที่เป็นโสดมานานหลายๆคนที่เป็นม่ายมานานเนี่ยนะคะ คุณหรือว่ามีทะเลาะกับคู่ครองมาตลอดเนี่ยเหมือนกับในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะออกเดินทางออกเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตของคุณนะคะทิ้งสิ่งที่ปวดร้าวทิ้งสิ่งที่เจ็บปวดทิ้งสิ่งที่วุ่นวายเนี่ยเอาไว้ที่เบื้องหลัง แล้วก็ออกเดินทางไปสู่เบื้องหน้าใหม่ การออกเดินทางของคุณในครั้งเนี้ย บางคนอาจจะไปเพื่อถือศีลไปเพื่อบวชไปเพื่อการเข้าสู่ทางธรรมก็ได้นะคะ เอ่อแต่ที่แน่ๆ การที่คุณออกเดินทางสละซึ่งทุกสิ่งครั้งเนี่ยมันจะนำมาซึ่งเดอะซัน ซึ่งความมีชื่อเสียงความปลอดโปร่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของคุณเหมือนกับว่ามันพ้น มันถึงจุด จุดที่คุณรับเคราะห์กรรมมาได้เต็มที่แล้วน่ะแล้วคุณจำเป็นจะต้องปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นไป การที่คุณปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นน่ะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างแปดถ้วยเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างตรงกันข้ามนะ การที่คุณละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างทั้งทั้งที่สิ่งเหล่านี้มันเป็นของของคุณน่ะ แต่คุณยอมที่จะ ละทิ้งมันทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งเหล่านั้นน่ะยามที่คุณละทิ้งแล้วคุณกลับได้ สิ่งที่ดีๆใหม่กลับเข้ามาหาคุณ คุณละทิ้งไปสิบคุณได้มาเป็นร้อย คุณละทิ้งไปร้อยคุณได้มาเป็นพัน ชีวิตในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นแบบนี้เหมือนกับ คุณยอม มันเหมือนกับคนเรายอมแพ้เนาะ แต่ไม่ใช่ยอมแพ้เขาเรียกว่าคือการอภัยคือการยกให้ ประมาณว่าใครทะเลาะกันใครอยากได้เงินเธอเอาไปใครอยากได้ความรักเธอเอาไปใครอยากได้สมบัติอะไรเธอเอาไป ฉันไม่เอาอะไรก็ได้อ่าฉันขอไปแต่ตัวไปสงบนิ่งไปสงบนิ่งตามทางของฉันอย่างเงี้ย คือเหมือนกับคนที่สละซึ่งไม่เอาอะไรแล้วแต่ในสิ่งที่คุณสละซึ่งไม่เอาอะไรแล้วคุณกลับได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาอย่าง อย่างเหลือเชื่ออย่าง สดใสอย่างเจริญรุ่งเรืองอะ ความรัก คุณก็จะได้คู่ ที่หน้าตาดีสวยหล่อมีชื่อเสียงมียศศักดิ์ในสังคม หน้าที่การงาน คุณก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นมียศศักดิ์มีผู้คนรู้จักบางคนอาจจะเล่นการเมืองเลยก็ได้นะคะ อือฮึ การเงินจากที่คุณช่วยเหลือคนมาตลอด จากที่มีแต่คนแย่งกันแย่งสมบัติกันแย่งอยากได้เงินกันที่สุดแล้วคุณบอกว่าคุณสละให้ทั้งหมดเลยคุณไม่เอาก็ได้คุณไปเริ่มต้นอะไรของคุณใหม่เองก็ได้ความเริ่มต้นของคุณเนี่ย มันกลับทำให้กิจการของคุณรุ่งเรืองนำพามาด้วยเงินทองมากมาย คุณสละอย่างที่บอกคุณสละเงินให้เขาพันหนึ่งคุณจะได้มาเป็นหมื่นเป็นแสน เพราะการสละของคุณคือการสละแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ยังไงดีล่ะเขาเรียกว่าเป็นเมตตาเมตตาธรรมเหรอและการปล่อยวางนะคะ คือการสละซึ่ง ซึ่งเหมือนเหมือนเหมือนเราสละกิเลสอ่ะพอเราสละกิเลสเราก็ไปสู่ทางธรรมใช่ปะค้นพบทางสว่างอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย คุณจะเป็นการปลดแอกให้กับตัวเองอืมต้องเรียกว่าปลดแอกให้กับตัวเองเนาะ ปลดอิสรภาพปลดเรื่องราวความทุกข์ปลดเรื่องราวความเจ็บปวดปลดเรื่องราวความวุ่นวายปลดเรื่องราวความอึดอัดปลดเรื่องราวในความติดขัด ปลดเรื่องราวในความเจ็บช้ำน้ำใจทุกอย่าง จากความ ปล่อยความละทิ้งในทุกสิ่งไปสู่ความมั่งมีความสมหวังในทุกสิ่งนะ สำหรับราศีสิงห์นะคะลัคนาราศีสิงห์ เหมือนเป็นเดือนที่คุณบรรลุธรรมอ่ะพูดง่ายๆนะ แม่หมอมองว่าเหมือนเป็นคุณเดือนที่คุณบรรลุธรรมเนื่องจากว่าคุณเจอเจอความทุกข์รอบทิศเลยไม่ว่าความเครียดโรคซึมเศร้า การงานที่มีปัญหาทะเลาะวุ่นวายสุขภาพที่เจ็บป่วยเรื้อรังเจ็บป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเจอคนลุมทำร้ายต่อว่า เจอคนทะเลาะวิวาทความรักมีแต่ชิงรักหักสวาทเจอคนหลอกลวงในเรื่องความรักการเงินก็มีแต่ปัญหา คือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดที่คุณเจอเจอมามันเหมือนกับ เป็นจุดที่คุณจะเข้าใจในในในธรรมชาติของความทุกข์วิบากกรรมตรงเนี้ยแล้วคุณสามารถ ละวางความทุกข์สิ่งเหล่านี้ ไปสู่เบื้องหน้า ไปสู่ความสงบสุขคุณต้องการที่จะปลดแอกตัวเองอะ เอาพันธนาการความทุกข์ทั้งหมดเนี่ยออกไปจาก ออกไปจากคุณแล้วคุณก็ไปเริ่มต้นสู่ความสงบสุขความที่ไม่อยากต้องการอะไรไม่อยากได้อะไรแล้วเพราะรู้สึกเหนื่อยกับการที่จะต้องพยายามรักษาเหนื่อยที่จะต้องพยายามที่จะ ที่จะไปแย่งชิงกับใครสู้คุณไม่เอาอะไรเลยดีกว่า และในความที่ปล่อยวางปล่อยวางของคุณน่ะความไม่เอาอะไรของคุณน่ะมันกลับเป็นโชคลาภมากมายมหาศาลที่ ดีดกลับมาหาคุณ อืม เขาเรียกว่าความไม่มีคือความมีในทุกสิ่งนะคะ ความละซึ่งทุกสิ่งคือความได้ในทุกสิ่ง ความที่ไม่คาดหวังอะไรแล้วคือความได้หวังในทุกสิ่ง ความที่อืมเขาเรียกว่าไงดีความที่นั่นแหละค่ะที่พูดมาทั้งหมดความที่เรา เราปล่อย ปล่อยแล้วทุกสิ่งที่สุดแล้วเรากลับได้มาทั้งหมดนะในเดือนพฤศจิกายนนี้ได้ทั้ง <coughs> ชื่อเสียงเงินทองโชคลาภ ขอจิบน้ำแป๊บนะ อืม ได้ทั้งบรรลุทางธรรม เอ่อได้ทั้ง โชคลาภเงินทองถูกลอตเตอรี่บางคนถูกลอตเตอรี่รางวัล รางวัลใหญ่เลยนะรางวัลใหญ่เลย คือปลดหนี้ปลดสินได้ บางคนได้ยศศักดิ์ตำแหน่งได้ยศศักดิ์ตำแหน่งเลื่อนหน้าที่สู่ผู้บริหารระดับสูงหรือเป็นเจ้าของกิจการที่มั่นคงนะคะ บางคนอาจจะได้บุตร บุตรที่เป็นอภิชาติบุตรนะคะบางคนทำเกี่ยวกับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรออนไลน์คุณจะมีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วเลยในเดือนพฤศจิกายนนี้ แล้วก็ใครที่อยู่ในนักแสดงดาดารานักร้องนักแสดงทั้งหลายนี่โกอินเตอร์นะคะคุณจะไปสู่ระดับโกอินเตอร์ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเดือนพฤศจิกายนนี้เหมือนเป็นการเริ่มต้นไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองไปสู่ความมั่งมีไปสู่ความสุขสมหวังในชีวิตได้นะคือเหมือนปลดแอกตัวเองนั่นแหละ เอาเรื่องเก่าๆทิ้งไปให้หมดแล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งที่คุณได้มามาจากแค่จุดเดียวเองจุดที่คุณปล่อยวางและไม่เอาอะไรแล้ว จากจากที่คุณปล่อยวางไม่เอาอะไรแล้วละทิ้งในซึ่งซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าใจหลักธรรมแล้ว ปล่อยวางได้ทุกอย่างแล้วนะคะมันถึงนำพาเดอะซันและหนึ่งเหรียญมาให้คุณได้แล้วนะ เพราะฉะนั้น อือฮึเตรียมรอรับสิ่งดีๆโชคลาภดีๆ ที่จะมา อืมที่จะมาหาคุณนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยซึ่งสิ The High Priestess อ่า The Hierophant อือฮึ Queen of Swords King of Pentacles โอ้โอเคแหละ เออ คนราศีสิงห์เดือนพฤศจิกายนนี้นะ บางคนอาจจะบรรลุธรรม บรรลุธรรมในระดับ ระดับอนาคามีได้เลยนะ ถ้าดูตามหน้าไพ่เนี่ย เออ บางคนไปถึงอนาคามีได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ การเงินการทองของคุณบางทีคุณอาจจะถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตรางวัลใหญ่นะคะ อาจจะระดับหนึ่งร้อยล้านขึ้นไปเลยนะ อืม ธุรกิจใดๆที่คุณทำเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตาม มันจะทำเงินทำทองให้คุณ เอ่อ ไปสู่เศรษฐีระดับร้อยล้านได้ ไม่ว่าจะเป็นกิจการส่วนตัวนะคะ ถ้าเป็น ผู้บริหารระดับสูง คุณก็เลื่อนเข้าสู่ผู้บริหารที่มียศศักดิ์ชั้นสูงเลยแหละ ว้าว สุดยอดเลยนะ เอ่อ คุณน่ะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลดีนะคะ ได้บางคนปฏิบัติธรรมไปถึงอนาคามีได้นะคะ แน่นอนที่สุดแค่การปล่อยวางละวางของคุณเนี่ยมันนำมาซึ่ง อภิมหาโชคดีขนาดนี้ ต้องบอกว่าลัคนาราศีสิงห์สรุปว่าเดือนพฤศจิกายนนี้การปล่อยวางของคุณ นำไปสู่ ความมีอภิมหาโชคในทุกๆด้าน โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ การเงินการงาน ความรัก ก็ได้คู่ คู่เป็นคู่บุญ คู่บารมีนะคะ ได้คู่ คู่ศีลเสมอกัน คู่บารมีอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะ จะบอกให้ อาจจะเป็นคนเก่าที่ย้อนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ คนที่เคยมีปัญหาแล้วย้อนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีฐานะมั่นคงมั่งคั่งระดับเศรษฐีนะคะ อือฮึ โอเคเนาะ ยิ้มรับ มหาโชค มหาลาภ ครั้งใหญ่กันดีกว่าเด้อ อ่า ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ